นี่ครับน้ำเงินปีใหม่ แต่ว่าช่วงนี้ยังอยู่ในกลางพรรษาครับ ขวากับซ้ายขวาไปทีหนึ่งครับปีใหม่ ซ้ายมาครับเพชรอัคคีครับ นี่ครับ ซ้ายไปทีหนึ่ง ปีใหม่ขยับเข้าหาครับ วางซ้ายมาครับเพชรอัคคี ดาวติ๊กตอกลายใหม่ครับนี่ฮะซ้ายไปทีหนึ่ง เช็คยางแล้วครับรุ่นพี่ครับปีใหม่ แฟนๆไม่ค่อยคุ้นหน้าครับเจ้าปีใหม่แต่ว่าวันนี้มาเข้มเลยครับ ขยับเข้าหา ซ้ายไป ซ้ายมาทีหนึ่ง ซ้ายครับเพชรอัคคี ถีบขวาสกัดไว้จิ้มท้องขึ้นบนครับปีใหม่ เอาแล้วครับ นี่ครับ แม่โดนหมัดสุดเลยครับกรรมการนับ ไม่ไหวครับโอ้โหครับ นี่ครับ